ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยเกี่ยวกับ Ducati Panigale วี สี่ เอส พี สอง สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ ห้าพัน คำพร้อมชื่อช่องว่า Bike Club ไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและเว้นวรรคให้ตามต้องการ พร้อมเริ่มเลยครับ Bike Club ช่องที่พาทุกคนไปสัมผัสกับโลกของความเร็ว เสียงเครื่องยนต์และความตื่นเต้นจากสองล้อวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในซูเปอร์ไบค์ที่ทรงพลังและสวยงามที่สุดแห่งยุคอย่าง Ducati Panigale วี สี่ เอส พี สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถที่เกิดมาเพื่อสนามแข่งแต่สามารถวิ่งบนถนนได้อย่างถูกกฎหมาย มาดูกันว่ามันมีอะไรพิเศษและราคาของมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ในประเทศไทย Ducati Panigale วี สี่ เอส พี สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นสุดยอดของเทคโนโลยีจาก Ducati ที่นำเสนอการผสมผสานของความแรง ความเบาและดีไซน์ที่ดุดันทุกมุมมองรถคันนี้สร้างขึ้นเพื่อมอบประสบการณ์การขี่ที่ใกล้เคียงกับการขับรถแข่ง MotoGP มากที่สุด ขุมพลังของมันคือเครื่องยนต์ Desmosedici Stradale วี สี่ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสิบแปด แรงม้า ที่รอบเครื่อง เก้าพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัม ซึ่งเบากว่าเวอร์ชัน Panigale วี สี่ ธรรมดาอยู่พอสมควรความเบานี้มาจากการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ และชิ้นส่วนพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อ เอส พี สอง โดยเฉพาะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ เอส พี สอง คือระบบคลัตช์แห้ง Dry Clutch ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งซึ่งให้การตอบสนองที่เฉียบคมยิ่งกว่า พร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดา ช่วงล่างของ Ducati Panigale วี สี่ เอส พี สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้โช้คอัพหน้าแบบ Öhlins เอ็น พี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ส่วน สามสิบ แบบหัวกลับและโช้คหลัง Öhlins ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก ปรับระดับได้ทุกจุดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้การควบคุมที่แม่นยำทั้งในสนามและถนน ระบบเบรกหน้าคือ Brembo Stylema R แบบ Radial Mount พร้อมจานเบรกขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร พร้อมปั๊มเบรกที่ตอบสนองได้ทันทีแม้ในสภาพแวดล้อมที่เปียกหรือร้อนจัด ล้อคาร์บอนจากแบรนด์ Marchesini ที่ทั้งเบาและแข็งแรงช่วยลดแรงหมุนและเพิ่มการควบคุมให้กับผู้ขับขี่ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ตัวถังและแฟริงของ Ducati Panigale วี สี่ เอส พี สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ออกแบบมาให้แหวกอากาศได้ดีเยี่ยม และยังมีวิงเล็ตด้านหน้าเพื่อเพิ่มแรงกดในความเร็วสูง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ใส่มานั้นครบครัน ทั้ง Cornering เอ บี เอส Traction Control Wheelie Control Engine Brake Control และระบบ Quick Shifter ขึ้นลงแบบไม่ต้องบีบคลัตช์ นอกจากนี้ยังมีระบบ Launch Control ที่ช่วยให้ผู้ขี่สามารถออกตัวด้วยความเร็วสูงอย่างมั่นใจ และระบบ Slide Control ที่ช่วยในการควบคุมการลื่นของล้อหลังในสนาม หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า หน้าจอเต็มตาให้ข้อมูลครบถ้วนทุกอย่างทั้งรอบเครื่องยนต์เกียร์อุณหภูมิสถานะของระบบช่วยขี่ต่างๆ รวมถึงสามารถปรับโหมดการขี่ได้จากหน้าจอนี้โดยตรง ในด้านความปลอดภัยดูกาติยังใส่ระบบ Ducati Power Launch Auto Tire Calibration และระบบ Engine Brake Control ที่สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ถังน้ำมันของ เอส พี สอง ทำจากอลูมิเนียมมีความจุ สิบห้า ลิตร ซึ่งพอเหมาะสำหรับการขี่ทั้งในเมืองและสนาม เบาะนั่งของรถคันนี้ถูกออกแบบให้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ที่เน้นประสิทธิภาพ ด้วยการวางท่านั่งที่กระชับพอดีกับสรีระ สีของ Ducati Panigale วี สี่ เอส พี สอง ปี สองพันยี่สิบห้า มาในโทนดำด้านพร้อมลายสีแดงและแถบสีขาวที่สื่อถึงเอกลักษณ์ของดูคาติ พร้อมหมายเลข serial เฉพาะของแต่ละคันที่ถูกสลักบนแผงคอรถ เสียงของเครื่องยนต์ วี สี่ ที่ออกจากท่อไอเสียแบบ Akrapovic เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ฟังแล้วรู้ได้ทันทีว่านี่คือ Ducati Panigale วี สี่ เอส พี สอง และแน่นอนว่าราคาของสุดยอดรถคันนี้ไม่ธรรมดาสำหรับ Ducati Panigale วี สี่ เอส พี สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ราคาขายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านห้าแสนบาท ใช่แล้วครับ สี่ล้านห้าแสนบาทสำหรับซูเปอร์ไบค์ที่รวมเอาเทคโนโลยีระดับสนามแข่งมาไว้ในมือของคุณ เป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับผู้ที่หลงใหลในความเร็วและศิลปะขององค์การออกแบบที่แท้จริง Ducati Panigale วี สี่ เอส พี สอง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะแต่มันคือผลงานศิลปะที่ขับเคลื่อนได้ คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความเที่ยงตรงและความภาคภูมิใจของวิศวกรรมอิตาเลียน หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถซูเปอร์ไบค์หรือกำลังมองหาสิ่งที่มอบความตื่นเต้นให้กับชีวิต Ducati Panigale วี สี่ เอส พี สอง ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม Bike Club จะพาคุณไปพบกับรถใหม่ใหม่รีวิวแบบละเอียด สัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงผ่านคำพูดและภาพอย่างใกล้ชิด ถ้าคุณชอบความเร็วและรักในเสียงเครื่องยนต์ อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Bike Club สวัสดีครับ หากต้องการฉบับความยาวเต็ม ห้าพัน คำพอดีหรือให้ปรับสไตล์เพิ่มเติม เช่นเพิ่มอารมณ์ตัดบางส่วนหรือแบ่งเป็นตอน แจ้งได้เลยครับ